สวัสดีจ้า ทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกชายก่อน แม่ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย ว่าจะไปอาบน้ำ ตื่นมามันหิว เลาะแต่เนื้อ ออกจากกระดูกให้มัน มันเมินก็ต้องเลาะออกนะเนี่ย เพราะมันไม่กิน นั้นทำขาหมู ขาหมูมันก็ต้องมีมันเนาะ มีมันมีหนัง มันบ่นใหญ่เลย ให้กินแต่มัน มันขี้บ่น ลูกชายคนเล็ก ที่เอามาอยู่ด้วย มันไม่ค่อยออกกล้องหรอก ให้ใช้ทำอะไรมันก็บ่น ไม่เหมือนมันใช้เราหรอก ที่เราเราบอกมันมันหาว่าเราบ่น นี่นะลูก ลูกมันจะเป็นพ่ออยู่แล้ว แต่มันไม่มีแม่เถอะมันจะรู้สึก ว่าการไม่มีแม่แล้วเป็นยังไง ใส่ลูกชิ้นให้มันเยอะๆ ตื่นมามันหิว เราเข้าใจนะการโมโหหิวอะ น้ำซุป เอาที่ทำไว้นานแล้วพวกน้ำซองน้ำซุปอะไรพวกเนี้ย เอามา ที่แช่ฟรีซเอาไว้อะแล้วก็ออกมาอุ่น แล้วมาทำให้มันกิน มันบอกว่า เอาของเก่ามาทำให้มันกิน มันบอก บอกของเก่าตรงไหนเราแช่เย็นเอาไว้ มันกินได้อยู่ ไอ้น้ำน้ำซุปน้ำสต๊อกที่เขาทำขายก็ต่อก๋วยเตี๋ยวเขาก็เอาน้ำสต๊อกที่เก็บเอาไว้นั่นแหละเอามาปรุงใหม่ มันถึงได้อร่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวคนอื่นเขาอร่อยจังอร่อยจังเขาก็ทำแบบนี้แหละทำแบบที่แม่มึงทำนี่แหละบอกมา บ่นมันบ่นได้บ่นดี ทำให้มันกินก่อน ใส่ถั่วงอก มันไม่ชอบน้ำเยอะมันชอบน้ำน้อยๆ ถั่วงอกเมื่อวานคุณชายเขารู้ว่าเราชอบทำก๋วยเตี๋ยวซื้อถั่วงอกเขาก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็เลยซื้อถั่วงอกมาฝาก ครัวยังเต็มอยู่เลยเก็บไม่เสร็จงานเยอะ กระโดดไปตรงนู้นกระโดดไปตรงนี้ ได้แล้วก๋วยเตี๋ยวของลูกชายลูกชาย ลูกชายหรือพ่อก็ไม่รู้ เป็นแม่เขานี่เนาะ เมื่อกี้ถามมึงไปไหนมันก็ถามจังใส่เพื่อนมันมารถเพื่อนมันไปจอดในก็รถมันรถมัน มาทางรถ ถามจังถามจริงๆมันบ่นเอ้าเป็นแม่มึงถามมึงไม่ได้เหรอ ทำมันกินก่อน ขาหมู เราค่อยกินที่หลัง เราไม่รีบ เพราะเรากินกาแฟนู่นนี่นั่นไปแล้ว ค่อยมาเก็บในครัวต่อ วันนี้ทำความสะอาดบ้านยกใหญ่ยกใหญ่ เพราะว่าต้องทำบ้างแล้วฝุ่นมันเยอะจามตลอด เดี๋ยวในครัวนี่จะทำใหม่จัดใหม่ วานทำกับข้าวลืมเช็ดเตาเคอะไปหมดแต่มาเช็ดทีเดียว โอเคจ้า ก็ทำกับข้าวให้เจ้าลูกชายกินนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่นาก็ไปทำงานอย่างอื่นต่อไป เสร็จสับแล้วก็ค่อยอาบน้ำอาบท่าเอาทีเดียวนะจ๊ะ แต่งตัวไม่สุภาพขอโทษด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ